สวัสดีค่ะพี่ๆ พอดีวันนี้ มาแชร์ไอเดียเทรดเนาะเพราะว่าทองคำเขามาถึง เป้าเนาะก็ตอนนี้ก็เวลา 8:40 ก็วันนี้วันที่ 4 เนาะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราใช้ H4 ก็ได้นะดู ก็ทองคำก็ มาตามที่เราทำแผนกันก็คือเราจะ sell กันแถว 77 กับ73 ที่ว่าวันนั้นที่ว่าถ้าเกิดน้องเขาขึ้นไปก่อน เราไม่ต้องรีบเดี๋ยวเรารอ sell แล้วห่อลงมาปิดข้างล่าง ตอนแรก target ปิดข้างล่างคือจุดวัดใจคือ 54 เนาะแล้วก็จุดที่เราจะปิดคือ 41 กับ 33 เพราะว่าน้องมองว่าเขามี gap แล้วเผอิญโอ้โห ลงมาทะลุทะลวงลงมา 30 แถมให้ แต่ก็ยังอยู่ในแผนเพราะเรา SL ที่ 27 เนาะก็ยังอยู่ในแผน แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันหน่อยเนาะว่า ตอนนี้อยู่ในถึงตรงไหนแล้ว ก่อนอื่นเนี่ย H4 นี่คือลงมาคือ confirm หลุดลงเนี่ยตอนที่หลุด 58 กับ 54 เนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะ มีชุด swing low ก็คือวัดชุดลงไปเลยอะค่ะ ชุดนี้เป็นหักคอไปเลยก็ได้ค่ะ ซึ่ง target เขาจะอยู่ที่ 35 เนาะ แล้ว พอดูแล้วอยู่ที่ 35 เนี่ย เป้าเขาอ่ะพอเราขยับอ่ะ 161.8 แล้วมันจะมีอีกเป้าหนึ่งคืออยู่ที่ประมาณ 22 ซึ่ง 22 อาจจะอยู่เป็น low ที่เราคุยกันว่า โอ้ ห้ามหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้นี่คือขาขึ้น ระยะกลางระยะอะไรอย่างเงี้ย คงจะพักตัวอีกเยอะยังไม่ได้ไปแน่ๆเร็วๆนี้ แล้วพอเรามาดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นท่านี้เนาะกลัวจะเป็นท่านี้ครับพี่ๆเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย ยังไงยังไม่หลุดขอบนี้หรอกค่ะ แต่ว่าไอ้ชุดตรงนี้ ไอ้แถว 50 จะเป็นแนวต้าน ถ้าเขายืนไม่ได้เนาะ จะกลายเป็นท่านี้แล้วนะ เป็น head and shoulder ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็จะลงมาที่ฐานเลยประมาณ 1,700 กว่าๆแล้วพอลงมาเนี่ย อย่างน้อยๆต้องมีการดีดแน่ๆรอบนึง แต่ทีนี้พอเราดูพวก oscillator อะ H4 เหลืออีกนิดเดียวเอง H4 จะจิ้มแล้ว ซึ่ง ตรงเนี้ยคือจิ้มเสร็จยังไงก็oversold ยก low แล้วเหมือนกันไอตัว Sto รอบเนี้ยค่ะ เราจับตรงนี้เลยเนาะว่าตรงนี้เป็นชุดเดียวกันเนาะยังไงก็oversold ยก low อยู่แล้ว หมายความว่าเขาจะดีดรอบหนึ่งของ Sto เนี่ย หรือว่า ตัวใน time frame ย่อยลงมา ส่วน RSI ถ้ายิ่งจิ้มยังไงก็ต้องดีดรอบหนึ่งนั่นเราเดี๋ยวเรามาหาจุด sell กันดีกว่าเนาะ sell สั้นเนาะวันนี้ ก็ เทรลสั้นเนี่ยส่วนตัวจะให้แนว sell อยู่แถวนี้นะคะ แบบแถว 50 ปลอดภัย แล้วก็แถว 60 แล้วก็ SL ย่อตรงนี้ออกไปก่อน ก็เราวางจุด sell ไว้ก่อนเนาะ คือจริงๆที่ส่วนใหญ่เวลาเทรดเนี่ย เราต้องมองก่อนว่าเรายอมรับตรงไหนในการขาดทุนได้ ซึ่งเราจะยอมแค่ 65 เป็นยอดเมื่อวานที่เขาหลุดเนาะ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ก็คือ ต้องกลับหน้าเล่นแล้วอะไรเงี้ย น้องมองครึ่งแท่ง key bearish ตรงนี้เนาะ 59 แล้วก็ครึ่งแท่งตรงนี้ก็แถว 48 ซึ่งเขาใช้ไปแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวเราใช้ trend line สักนิดไอตัวSMA นิดนึงว่าเขาอยู่ตรงไหน ตอนนี้คือ SMA เนี่ยเขาลงมาเขาอยู่ที่ว่าเขาหลุดเส้น100วันไหม200วันไหมเนี่ย200วันจะถือ24เนาะก็จะเป็นรับตรงชุดที่เขาวิ่งลงมาเลย ก็เลยมองว่าอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ส่วนตัวมองว่าบาวขึ้นไปก่อน แต่คงไม่ผ่านชุดนี้แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลงมาทำย่ำขาอีกทีหนึ่ง พอเราไป drop ดู time frame ย่อย H1 อ่ะปึ๊บ ก็เป็นเทรนลงเลยเนาะ เราก็ใช้ regression เลยก็ได้ค่ะ เนี่ย เป็นเทรนลงแล้วตอนนี้ นั่นหมายความว่าหากเขาขึ้นมาเนี่ย เขาจะชนต้านแถวนี้แหละ ถ้าเขายังไม่สามารถยืนได้ แล้วตรงนี้เขาเป็นชุด PP ที่เขาลงมา เขาเรียกอะไรแบบเป็น supply zone เนาะ เป็น supply zone ยังไงชนก็ต้องยุบย่อหนึ่งเคารพเจ้าที่อะไรเงี้ย แล้วขึ้นไปปุ๊บยังไงเขาก็ต้องลงมา จะอยู่ที่ว่าเขาจะหลุดตรงนี้ไหม ถ้าเขาไม่หลุดตรงเนี้ยจะกลายเป็น price action ของ pattern ของ W pattern แล้วถ้าเกิดเบรกตรงนี้ก็จะมีหัวขาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพื่อไป test ตุ่มซ้ายมือนี้ก็แถว 80เนี่ย คิดว่าน่าจะสองทางนะคะ ขึ้นไปก่อน แล้วก็ยุบร่วงกับอีกอันนึงลงมาก่อน เป็นรูป W แล้วก็ไม่หลุด low เนาะ แล้วก็จะขึ้นไป test ตรงนี้ ถ้าไป test ตรงนี้ยังไงก็มีย่อเบาๆก่อนค่ะ อยู่แถวนี้แหละ แล้วค่อยขึ้นไป นั่นวันนี้เราจะเล่นสั้น ก็เลยมองว่าเดี๋ยวเอาแถว sell แถว 57 48 SL แถว 65 นี่จะไกลกันเนาะ ไกลห่างกันอยู่เหมือนกัน ส่วนหน้า buy เนี่ย เดี๋ยวเราดูตัวนี้นิดนึง ตัว swing low ชุดนี้ว่าเล่นถึงไหม อันนี้เป็นชุด time frame H1 เนาะ ก็จะลงมาก็คือ H1 เนี่ย เมื่อวานนี้เขาตบหลุด low ลงมาแหย่ไส้เนาะ แล้วเขาก็retest ไม่ผ่านข้อซ้ายมือตรงนี้แถวนี้ เขาก็เลยลงเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าณตอนนี้เขาลงมา 200%ถ้าเขายืนแถว คู่สมมาตรหรือว่า 161.8 ตรงเนี้ยไม่ได้กับ 50 เนี่ย ยังไงเนี่ยส่วนตัวมองว่าเขาจะลงมาเล่นท่านี้ ลงมาที่ 2024 ค่ะ แล้วก็พอ 2024 เนี่ยไอ้เจ้า Sto เนี่ยอาจจะขึ้นไปก่อน ขึ้นไปไม่ผ่านตรงนี้ แล้วก็ลงมา oversold oversold ปุ๊บเขาจะยก low ใช่ไหมคะ ก็จะไอ้นี่จะทำราคา low ไอ้คำเขาเรียกอะไรนะ new low แล้วไอ้นี่ก็จะดีดยก low ดีดขึ้นไป ท่านี้จะสวยกว่าแล้วประกอบกับ H4 RSI อาจจะจิ้มพอดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ mark ราคาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า เดี๋ยวเรามองแนวรับที่ 2024 ไปเลยค่ะ ถ้าเขาหลุด low ตรงนี้ low ที่ 32 นี่ 30 ขอโทษทีค่ะ 6 เหรียญ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าเลยนะคะ พี่ๆ เราต้องเห็นการ confirm แท่งเทียนแบบนี้ก่อนเนี่ย ขึ้นมาเขียวปึ๊ก break break แล้ว แล้วก็ลงมา test เนี่ยไม่หลุด แล้วเอา low ซ้ายมือเนี่ยเป็นตัว SL จะปลอดภัยกว่าค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ